อ้าวอาหารมังสวิรัติชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดมังสวิรัติรวมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Yana Tason ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยายนาตาศรนะคะ วันนี้นาจะมาผัดมังสวิรัตินะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย อันนี้จะเป็นจาชอยหรือว่าผักกาดเค็มนะคะ กับเห็ดหูหนูนะคะ อันนี้จะเป็นสำเร็จนะคะ อยู่ในถุงเราซื้อมาอร่อย อันนี้ก็จะเป็นฝันซี่ก็คือ วุ้นเส้นนะคะ นึกไม่ออกทิม ดูอันนี้ก่อนเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้จีน มะเขือเทศ เห็ดหอม เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า แล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ วันนี้คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดเลยนะคะนาจะมาผัดเป็นมังสวิรัตินะคะ จ้า เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือวุ้นเส้นที่เราแช่นะคะ อันนี้แช่นะ แช่จนเขา นิ่มนะคะ อันนี้คือวุ้นเส้นที่เราแช่แล้วก็เอาขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ นาจะได้เอาน้ำมันหอยใส่ไปนะคะ นานาใส่น้ำมันหอยเจนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช นะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง เพื่อที่จะ หมักเขาให้เข้ารสชาติดีๆนะคะ เวลาไปผัดเราจะได้มีรสชาตินะคะ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะ น้ำมันหอย น้ำมันพืช แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้คือดอกไม้จีนนะคะ นาแช่ดอกไม้จีนและจะใส่ดอกไม้จีนด้วย อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดหอม นี่จะได้เอาขาเขาออกนะคะ เห็ดหอมเราจะได้หั่นนะคะ น่าจะไปลวกน้ำก่อนนะ อันนี้เห็ดนางฟ้านะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย วันนี้จะผัดเจ รวมเห็ดนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น นาใส่เป็นผักกาดดองเค็มด้วยนะคะ นี่ ใส่เป็นถุงนะคะ ใส่ไปเลยถุงนึง นะคะ ทีนี้นาก็จะลวกทุกอย่างเลยนะคะ ลวกน้ำให้เดือดแล้วก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไปผัดอีกทีนึงนะ เดือดแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้ว เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Yana Tason ด้วยนะคะ จ้า มาใส่อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ